รวมคำถามจากแบบประเมินตนเองหน่วยที่ เก้า วรรณกรรมไทย จากเอกสารการสอนชุดวิชา หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ไทยศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยตนเอง เรามาเก่งไปพร้อมกันนะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดไม่ใช่ความหมายของวรรณกรรมในหน่วยการสอนนี้ กอไก่ หนังสือที่แต่งดี ขอไข่ มีความหมายเช่นเดียวกับวรรณคดี คอควาย งานเขียนทุกประเภท งองู งานเขียนที่ใช้วรรณศิลป์ เฉลย คอควาย งานเขียนทุกประเภท ข้อที่สอง ข้อใดไม่ใช่ปัจจัยโดยตรงที่ส่งผลต่อการพัฒนาวรรณกรรม กอไก่ วรรณกรรมประเพณี ขอไข่ ภาวะผู้นำ คอควาย การศึกษาของทวยราษฎร์ งองู อุปกรณ์การผลิตวรรณกรรม เฉลย กอไก่ วัฒนธรรมประเพณี ข้อที่สาม สมัยกรุงธนบุรีเป็นราชธานีอยู่เพียง สิบห้า ปี แต่มีวรรณคดีเกิดขึ้นหลายเรื่อง น่าจะเกิดจากปัจจัยใดมากที่สุด กอไก่ เหตุการณ์บ้านเมือง ขอไข่ ภาวะผู้นำ คอควาย อิทธิพลจากต่างประเทศ งองู การศึกษาของทวยราษฎร์ เฉลย ขอไข่ ภาวะผู้นำ ข้อที่สี่ ข้อใดไม่ใช่ปัญหาที่เกิดจากอุปกรณ์การผลิตวรรณกรรม กอไก่ ผู้มีโอกาสได้อ่านวรรณกรรมจำนวนน้อย ขอไข่ วรรณกรรมสูญหายได้ง่าย คอควาย วรรณกรรมมีน้อยประเภท งองู กวีมีโอกาสแสดงออกอย่างอิสระ เฉลย คอควาย วรรณกรรมมีน้อยประเภท ข้อที่ห้า ข้อใดไม่ส่งผลกระทบต่อการสร้างสรรค์วรรณกรรม กอไก่ การเปลี่ยนระบบสะกดการันต์ในภาษาไทย ขอไข่ การจำกัดเสรีภาพด้านวิจารณ์การเมือง คอควาย ภาวะสังคมในแต่ละสมัย งองู การประเมินค่าวรรณกรรมอย่างมีระบบ เฉลย งองู การประเมินคุณค่าวรรณกรรมอย่างมีระบบ ข้อที่ หก วรรณกรรมเรื่องใดที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากต่างประเทศ กอไก่ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ขอไข่ ไตรภูมิพระร่วง คอควาย สามก๊ก งองู มหาชาติคำหลวง เฉลย กอไก่ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ข้อที่ เจ็ด วรรณกรรมศาสนาและคำสอน การจัดแบ่งวรรณกรรมตามข้อใด กอไก่ แบ่งตามลักษณะคำประพันธ์ ขอไข่ แบ่งตามลักษณะของเนื้อหา คอควาย แบ่งตามยุคสมัยของวรรณกรรม งองู แบ่งตามคุณค่าของวรรณกรรม เฉลย ขอไข่ แบ่งตามลักษณะของเนื้อหา ข้อที่ แปด นิทานร้อยกองต่างจากบทละครนอกมากที่สุดในเรื่องใด กอไก่ ที่มาของเรื่อง ขอไข่ ลักษณะของเรื่อง คอควาย ลักษณะคำประพันธ์ งองู การนำไปใช้ เฉลย คอควาย ลักษณะคำประพันธ์ ข้อที่ เก้า ละครประเภทใดเป็นละครที่เกิดสมัยหลังที่สุด กอไก่ ละครดึกดำบรรพ์ ขอไข่ ละครชาตรี คอควาย ละครนอก งองู ละครใน เฉลย กอไก่ ละครดึกดำบรรพ์ ข้อที่ สิบ คำอธิบายเกี่ยวกับเรื่องสั้นในข้อใดไม่ถูกต้อง กอไก่ เรื่องสั้นคือนวนิยายสั้น ขอไข่ เรื่องสั้นมีตัวละครน้อย คอควาย เรื่องสั้นมีแนวคิดสำคัญเพียงอย่างเดียว งองู เรื่องสั้นมีเหตุการณ์และการลำดับเรื่องราว เฉลย กอไก่ เรื่องสั้นคือนวนิยายสั้น ข้อที่ สิบเอ็ด ข้อใดแสดงความหมายของวรรณกรรมไทยได้ถูกต้อง กอไก่ งานเขียนที่อ่านสนุกและมีสาระ ขอไข่ งานเขียนด้านบันเทิงคดี คอควาย งานเขียนที่ให้คุณค่าคู่คุณธรรม งองู งานเขียนที่มีคุณค่าทางด้านเนื้อหาการใช้ภาษา เฉลย งองู งานเขียนที่มีคุณค่าทางด้านเนื้อหาและการใช้ภาษา ข้อที่ สิบสอง ข้อใดส่งผลต่อการเพิ่มปริมาณผู้สร้างและผู้อ่านวรรณกรรมได้มากที่สุด กอไก่ ความก้าวหน้าของการพิมพ์ ขอไข่ การศึกษาของประชาชน คอควาย การส่งเสริมการเขียนวรรณกรรม งองู อิทธิพลจากต่างประเทศ เฉลย ขอไข่ การศึกษาของประชาชน ข้อที่ สิบสาม ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง กอไก่ วรรณกรรมสะท้อนภาพสังคม ขอไข่ สังคมส่งผลกระทบต่อวรรณกรรม คอควาย วรรณกรรมชี้นำสังคมได้ทุกสมัย งองู วรรณกรรมเป็นเครื่องมือสื่อสารภายในสังคม เฉลย คอควาย วรรณกรรมชี้นำสังคมได้ทุกสมัย ข้อที่ สิบสี่ ข้อใดเป็นเหตุสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดวรรณกรรมหลีกหนี กอไก่ คนส่วนมากชอบอ่านเรื่องไร้สาระ ขอไข่ ผู้เขียนขาดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น คอควาย ผู้อ่านต้องการอ่านเฉพาะสิ่งบันเทิง งองู ผู้เขียนมีการศึกษาสูงมากขึ้น เฉลย ขอไข่ ผู้เขียนขาดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ข้อที่ สิบห้า วรรณกรรมเรื่องใดที่มีที่มาจากต่างประเทศแปลกไปจากข้ออื่น กอไก่ มหาชาติคำหลวง ขอไข่ สามก๊ก คอควาย ปฐมโพธิกถา งองู พระมาลัยคำหลวง เฉลย ขอไข่ สามก๊ก ข้อที่ สิบหก วรรณกรรมคำสอนเรื่องใดมุ่งเน้นสอนคนเฉพาะกลุ่ม กอไก่ โคลงราชสวัสดิ์ ขอไข่ โคลงโลกนิติ คอควาย สุภาษิตพระร่วง งองู เวสสันดรชาดก เฉลย กอไก่ โคลงราชสวัสดิ์ ข้อที่ สิบเจ็ด วรรณกรรมเกี่ยวกับประเพณีเรื่องใดมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างศรัทธาให้องค์พระมหากษัตริย์ กอไก่ พระราชพิธีสิบสองเดือน ขอไข่ กาพย์เห่เรือ คอควาย โองการแช่งน้ำ งองู รามเกียรติ์ เฉลย คอควาย โองการแช่งน้ำ ข้อที่ สิบแปด นิทานร้อยกรองเรื่องใดที่ได้ชื่อว่าเป็นวรรณกรรมที่ถ่ายทอดชีวิตคนไทยในอดีตได้ชัดเจนที่สุด กอไก่ พระอภัยมณี ขอไข่ ขุนช้างขุนแผน คอควาย ลิลิตพระลอ งองู พระชัยสุริยา เฉลย ขอไข่ ขุนช้างขุนแผน ข้อที่ สิบเก้า ข้อใดไม่ใช่เนื้อหาของนิราศ กอไก่ สรรเสริญผู้ทำประโยชน์แก่บ้านเมือง ขอไข่ เล่าเรื่องการเดินทาง คอควาย รำพันถึงนางอันเป็นที่รัก งองู บอกเล่าประวัติของผู้แต่ง เฉลย กอไก่ สรรเสริญผู้ทำประโยชน์แก่บ้านเมือง ข้อที่ ยี่สิบ ราชกิจจานุเบกษา เป็นวรรณกรรมสื่อมวลชนที่เกิดขึ้นในสมัยใด กอไก่ รัชกาลที่สาม ขอไข่ รัชกาลที่สี่ คอควาย รัชกาลที่ห้า งองู รัชกาลที่หก เฉลย ขอไข่ รัชกาลที่สี่ แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไป หน่วยที่สิบ นาฏศิลป์และดนตรีไทย